คะมาพบกับช่องโปรแกรม ชาแนล กันนะคะ วันนี้ก็จะมากินขนมพริกทอดนะคะ เป็นของแม่รัตดานี่ อร่อยมากนะ ก็จะเป็นเผ็ดเผ็ด แล้วก็ไม่เผ็ดมากเนาะ กินให้ดูเลย กรอบมาก จะเอาจานมาใส่ก่อนทุกคน เราเอามาแล้วนะ แล้วก็มีองุ่นมาด้วย กลัวเผ็ด เทกันเลย ว้าว อร่อยมาก
สัญญารัก
ข้าดีใจ ที่มันนำเจ้าเข้ามาในชีวิตข้า
ข้าจะรอวันที่พ่อเจ้าจำสัญญารักของเราได้ ไม่ใช่สัญญาลวงที่
เราลองกินพร้อมองุ่นเลย สามอย่างเข้ากัน
ขอเพียงพ่อเจ้ากล่าวสัญญา
ถั่ว ขนมพริก
มายาลวงที่ท่านผูกมัดพ่อเจ้าไว้ ข้าจะ
จุกนี้จะขนมพริกกันแล้ว
สัญญารัก สัญญาลวง ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อร่อย
10:20 น.ทางช่อง 3 กด 33
เป็นมะเร็งทีก็เดือดร้อนทั้งครอบครัว เงินสด จ่ายค่ารักษาจนหมดตัวทำประกัน CI Super Protect คุ้มครองมะเร็งและโรคสมองเป็นไม่เป็นก็ได้เงินคืน 100%เบี้ยไว้20 ปี
มีน้ำตะไคร้ด้วยซื้อมาจากร้านหน้าปากซอย
จาก Ocean Life ไทยทวง บอกลาสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบนเส้นผม Clear Men Deep Clean ผสานพลัง Activated
เป็นกลิ่นตะไคร้แล้วก็จะมี หวานหวาน
พร้อมจบปัญหารังแค Clear Men Deep Clean ใหม่แพ็ค
รสหวานหวาน
แนะนำเป็น Fresh Mist นวัตกรรม
หมดแล้ว
ที่จริงมัน
อร่อยมากนะทุกคน
ใช้ง่ายด้วย แล้วก็
พริกกรอบมาก
ช่วยให้โลกของคุณไม่เหมือนเดิมต่อไปทำความสะอาด
เห็นไหม กล้องโฟกัสไหม กล้องโฟกัสแล้วนี่
ว้าวแค่ปั๊มชีวิตก็ดีขึ้นแถมที่จริงให้ห้องน้ำหอมสดชื่นทุกครั้งที่กดช่วยขจัดคราบที่เป็นต้นเหตุของเชื้อแบคทีเรีย ที่ซับซ้อนแต่เป็นศาสตร์ของเป็น
ถั่ว
SC Johnson
ใครอยากได้ก็สั่งเข้ามาก็ได้นะคะ อร่อยมากๆนะ
แต่ก็ไม่ลดความอร่อย
กรอบมากทุกคน
ใช้แค่ครึ่งของที่เคยเติมก็อร่อยเต็มแคลอรี่ลดลง 50%
เหลือเริ่มเป็นสีแล้ว
ต้องลองใหม่มิตรผลไลท์ชูการ์
อร่อย
เยอะสุกี้ปะล่ะฝาไทยผงทำซุปน้ำใส
หอมมาก
ได้หลากหลายเมนู
อร่อย
และน้ำข้นต้องลองติดต่อไหม
ของแม่ดา เป็นขนมพริก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสม
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ สวัสดีครับ